ผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu origin war นะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ 51 แล้วนะครับ เปิดวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ พร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจก 3 ล้านเพชรนะครับผมมาอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ S ครึ่งร้อยแล้วทุกคน 51 แล้วนะ โอ้โห เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลบักน้อยเล่นยาวจริงๆนะครับ เซิร์ฟนี้มีเพชรได้ยืนไลน์1นาทีได้รับ 2,500 diamond นะครับ แล้วก็ของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวแล้วนะครับผมแจกฟรีนะครับ เหรียญแรกเครื่องประดับฟรี 2 ชิ้นนะครับ แจกการ์ดแลกสัตว์ขี่ด้วยนะครับจำนวน 2 ชิ้นนะครับ มีผู้เริ่มต้นจะแจกมาให้เราฟรี 2 ตัวนะครับ มีนักรบแห่งความมืดปีศาจเงานะครับ ตัวนี้ออฟ5เลยนะ2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ออฟ5เหมือนกันสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวรออะไรครับใส่ดูครับนี่เราแจกฟรีขนาดนี้นะครับ มีการ์ดแลกพูด VIP จะแจกมาฟรีด้วยถุงช้อปปิ้งแจกมา 300 ทองแท่ง 300 นะครับ มีหีบสุ่มโจ๊กเกอร์ VIP ด้วยนะครับ มีพวกเหรียญแลกชุดมิวเหรียญแลกอาวุธด้วยนะครับ แล้วก็แจกกล่องสุ่มของแฟชั่นนะครับ แจกมาให้เราด้วยชุดปีกแฟชั่น รอยเท้าเครื่องประดับเขาก็จัดเต็มคาราเบลให้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเซิร์ฟแนวสมดุลแจกขนาดนี้นะครับ ไม่ธรรมดาแล้วนั่นเองทุกคนครับแต่เราเปิดกล่องที่เขาจะแจกมาฟรีกันครับนี่สุ่มปีกชุดแฟชั่น เครื่องประดับที่สุ่มได้แตกต่างกันไปในแต่ละครั้งนะครับ ไม่เหมือนกันแล้วแต่ดวงใครมันนะครับ รอยเท้าต่างๆนะครับ ใส่แต่งตัวตามสไตล์เราได้เลยสวยหล่อเท่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกชุดรอยเท้าเครื่องประดับนะครับจัดเต็มนี่เป็นไงโอ้โหชุดอย่างเยอะเลือกใส่แบบสบายอ่ะเขาแจกฟรีเยอะขนาดนี้แนวสมดุลนะครับ โหดูครับ ใส่กันแบบนี่ครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่จัดไปครับ ตอนนี้ผมมีชุดน่าจะ 10 กว่าชุดได้นะครับแล้วก็มีของอัปเกรดตัวละครในหลายฟังก์ชันนะครับรวมถึงหีบสุ่มหินหลากสีแจกฟรีนะครับอันนี้หีบสุ่มปีกแฟชั่นผลไม้จะแจกมาฟรี100 ลูกทุกสีนะครับแจกตาความสำเร็จชื่อเสียงจะแจกมาให้เราฟรีด้วยนะครับตาประทับ EXP เก็บเวลนะฮะตัวนี้คูณ 100 เท่า แจกมา 10 อันนะครับอุ้ยมีหีบสุ่มฉายาด้วยนะครับกล่องฉายาขั้นต้นนะครับแจกฟรีตาฮีโร่แจกฟรี 5 อันเมจิกคริสตัลวิญญาณดาวจะแจกมาฟรีนะครับแล้วก็ปีกระดับ12 ฟรีนะครับอุปกรณ์เริ่มต้นจะแจกมาฟรีเช่นกันนะครับเป็นอุปกรณ์ขั้น 7 บวก 15 ให้เรานะครับอาวุธขั้น 8 อาวุธ 2 มือนะแจกมาฟรีออฟ2นะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกใน m u r i g i n War นะครับถือว่า จัดหนักจัดเต็มนะครบเครื่องครับครบเครื่องในสไตล์แนวสมดุลนะแจกขนาดนี้ผมว่าเป็นเซิร์ฟแนวแจกหนักเลยนั่นเองนะครับรายละเอียดกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์มีอะไรบ้างนะครับแจกเพิ่มเติมเป็น diamond นะครับแล้วก็ของอัปเกรดตัวต่างๆหลายๆฟังก์ชันนะครับรวมถึงของอีเวนต์นะครับการ์ดพระอาทิตย์นะครับเฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่ละพระอาทิตย์เหมือนฤดูปัจจุบันนี้เลย 2024 นะครับอากาศร้อนมากนะทุกคนครับในการล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์นะครับได้รับเป็นคริสตัลกันแตกนะครับได้รับเป็น diamond กล่องสุ่มหีบสุ่มต่างๆนะครับต่อไปเทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่เป็นกิจกรรมอีเวนต์สำคัญนะครับในการเริ่มต้นนะครับปั้นตัวละครนะครับอุ้ยเดี๋ยว มีการ์ดอีเวนต์หน้าร้อนโคตรฮอตนะครับตัวนี้ <laughs> นี่คืออีเวนต์ปัจจุบันนี้เลยนะครับหน้าร้อนจริงๆนะครับกิจกรรมนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะเป็นอีเวนต์นะครับผมเก็บสะสมของอัปเกรดตัวละครรวมถึงพูดโหดประมาณหนึ่งเลยนะครับต่อไปอีเวนต์แรกของพรีเมียมของพรีเมียมก็เป็นของที่แรงขึ้นสำหรับสาย top up เติมเงินเป็นของ VIP นะครับมีแลกยันบัตรรายเดือนอาวุธแฟชั่นยันป้องกันตัวนะครับยันป้องกันตัวสูงสุดอยู่ที่ขั้น 80 นะครับบวกค่า buff SP อยู่ที่ 200% พลัง 4,600,000 นะครับเติมเงินทุกวันได้รับเป็นอาวุธทูตสวรรค์นะครับน่าจะเป็นไฮไลท์สำหรับโปรกิจกรรมนี้อาวุธทูตสวรรค์ขั้น 8 นะครับตัวนี้เป็นอาวุธที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะครับเติมเงินสะสมได้รับเป็นของแรกซะส่วนใหญ่นะครับเติมเงินสะสมวันตัวนี้ก็ได้รับเป็นพูดโหดประมาณหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าโหดรองจากผู้ราชาเติมเงินนะครับปีศาจจอมโหดนะครับค่าพลัง 4,960 ออฟ 5 เพิ่มความใส่ธาตุด้วยนะครับรวมถึงสัตว์ขี่นะครับค่าพลัง 130,000 ในโปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันนะครับส่วนราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นะครับได้รับเป็นพูดโหดที่สุดนะครับตัวนี้โหดมากค่าพลัง 9,200 บวกความเสียธาตุเข้ามา 35.0 ออฟ 5 เรียกได้ว่าครบเซต lucky โชคต่างๆนะครับนี่ฮะอันดับ 1 ได้รับเป็นอาวุธแฟชั่นชุดแฟร์สัตว์คงสัตว์ขี่นะครับฉายาราชาเติมเงินโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับของประมาณนี้เลยทองแท่งกันแตกแล้วก็หอ VIP สุ่มฟรีนะครับตัวนี้เป็นกิจกรรมสุ่มฟรีนะเพราะเพชรเด้งละ 2,500 สุ่มได้รับตัวนี้ฟรีเลยนะครับโอ้โหวันหนึ่งสุ่มได้เป็น100 ครั้งอะโคตรคุ้มนะฮะได้รับเหรียญบิตคอยน์ด้วยนะครับต่อไปเป็นกิจกรรมแรกต่างๆแล้วนะครับรวบรวมอยู่ใน choice นี้เลยนะแลกอาวุธแฟชั่น VIP แลกชุดแฟชั่น VIP รอยเท้า VIP รวมถึงปีกแฟชั่น VIP ที่มีให้แลกเยอะทั้งหมด4 choice นะครับฉายา VIP ก็มีให้เราเลือกแลกด้วยนะครับชุดแฟชั่นมีแบบฟาร์มด้วยนะนี่ชุดแฟชั่นฟาร์มปีกแฟชั่นฟาร์มนะครับมีให้เราเลือกแลกรวมถึงอาวุธโจมตีนะครับเป็นอาวุธที่เพิ่มเสริมคุณสมบัติพิเศษเข้ามานะครับระดับขั้นสูงตัวนี้ก็มีลูกเล่นที่ฉีกเข้ามาให้เราเลือกเล่นได้นะครับชุดป้องกันนะครับก็มีให้เราเลือกเล่นเช่นกันนะครับอุปกรณ์ก็ระดับสูงนะทุกคนเนี่ย ขั้นเท่าไหร่ขั้น 19 นะครับคุณสมบัติก็มาดูได้เลยคุณสมบัติจะแตกต่างจากตัวที่แจกฟรีนั่นเองนะครับต่อไปแลกพูดครับแลกพูดก็มีแบบ แลกพูดก็แลกได้ตามนี้เลยนะครับเนี่ยของแลกมีแจกฟรีนะครับกับ top up มาแลกได้เลยนะครับสัตว์ขี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะแจกมาฟรีให้เรา2ตัวนะครับสามารถแลกมาใช้งานฟรีได้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ทำอีเวนต์กิจกรรม top up ต่างๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมฮีปซุมชายานะครับโอ้โห ใช้จ่ายสะสมราชาใช้จ่ายมอบของขวัญแล้วก็ราชามอบของขวัญนะครับราชารับรางวัลแย่งซื้อบ้าบอสกิจกรรมเทศกาลเท่าตัวสวัสดิการต่างๆนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ mu Origin War ทั้งของจะแจกฟรีครั้งแรกแล้วก็กิจกรรมอีเวนต์คาในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเท่าที่ดูเนี่ยเซิร์ฟนี้รีวิวกันมาเนิ่นนานนะครับความแข็งแกร่งหรือว่าความโดดเด่นของเขาในเซิร์ฟเนี่ยสมดุลในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เน้นแบบเล่นยาวๆจริงๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็ใครชื่นชอบถูกใจจัดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอของ drop ตามแนวเซิร์ฟเวอร์นะครับเสถียรสมดุลไม่เวอร์แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปแนวกลางๆนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้คลิปรีวิวเกมใน Channel นะฮะใครชื่นชอบถูกใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน Channel ผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ